สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรคู่ชุด10หน่วยล่างจับคู่ ได้2ชุด นะ แต่เป็นสูตรใหม่ลงจริงให้งวดนี้ เป็นงวดแรก นะใครไม่ชอบสูตรใหม่มองผ่านได้เลย ใครชอบจะเอาสูตรไว้ดูว่ามันจะเข้าจริงหรือเปล่าก็เตรียมเก็บสูตรไว้ช่วงท้ายๆนะครับ เป็นสูตร10หน่วยล่างจับคู่ได้2ชุดครับ ตรงๆนะครับ ก็จะเป็นสูตรหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวนะหลักหน่วยล่างตัวเดียว ก็นำมาจับคู่ก็ได้2คู่แบบนี้2ชุดแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือผลออก นะครับ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกเด้อพิจารณาเอาเด้อ นะครับไม่การันตีเด้อว่ามันจะมาตามสูตรหรือเปล่านะครับ ก็ได้แต่คิดได้แต่คาดเดาตามสูตรใครไม่ชอบมองผ่านนะครับไม่ดราม่านะครับ ผมก็บอกอยู่ว่าสูตรใหม่นะครับถ้าไม่ชอบมองผ่านเด้อสมาชิกเด้อ หาถูกผิดไม่ว่ากันฮะ ผมตั้งใจคำนวณ นะครับมาฝากสมาชิกเพื่อเป็นแนวทาง นะครับคิดคำนวณมาฝาก นะครับ คิดคำนวณมาฝากฟรีๆนะครับ ไม่มีเสียเงินเสียทองใดๆฉะนั้นให้สมาชิกพิจารณาเอาถ้าชอบตัวเลขก็จัดไป ถ้าไม่ชอบก็มองผ่าน นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแอททอนนักคำนวณด้วยก็แล้วกันอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางถูกผิดอยู่ที่สูตรนะครับ พิจารณาเอาตามสูตรถ้าชอบตัวเลขก็จัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่าน เด้อสมาชิกเด้อ เอามาดูฮะงวดแรกนะ10หน่วยล่างจับคู่ได้2ชุดนะครับงวดแรก10ล่าง นะครับได้2กับ5หน่วยล่างตัวเดียวได้เลข0จับคู่ก็จะได้2ชุด ได้20กับ50ผลออก20นับ ก็เข้าที่02นะครับ 20ชุดนี้นะครับ ที่10หน่วยล่าง ถูก เป็นงวดที่ 1งวดต่อมา งวดที่ 2 หลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้7กับ0นะ10ล่าง7กับ0หน่วยล่างตัวเดียว ได้เลข6นะจับคู่ได้2ชุด ได้76กับ06ผลออก06นะครับ ก็10ล่าง มาที่เลข0หน่วยล่างมาที่เลข6นะครับก็เข้าที่06ชุดที่2นี้ นะครับ ตรงๆ ที่10หน่วยล่างนะครับ ถูก เป็นงวดที่2งวดต่อมา สูตรใหม่ นะครับ10หน่วยล่างจับคู่ได้2ชุด นะครับ10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้6กับ9หน่วยล่างตัวเดียว ได้เลข1จับคู่ ได้6 1 9 1นะครับก็10ล่าง มาที่เลข9หน่วยล่างมาที่เลข1นะครับ ก็เข้าที่คู่ชุด91นะครับที่10หน่วยล่าง งวด ต่อมา งวด ที่4เลขเด่น คู่ชุด2ชุด หลัก10ล่าง ได้9กับ2หลักหน่วยล่าง ได้6จับคู่96 26คนออก26ก็10ล่างมาที่เลข2หน่วยล่างมาที่เลข6นะครับ <coughs> ก็เข้าที่ชุดที่2 2 6ถูก เป็นงวดที่ 4นะครับถูกงวดที่ 4 งวดที่ ผ่านมานะครับก็คือย้อนสูตรให้ดูเป็นงวดที่ 5 งวดที่ผ่านมาสูตร 10ล่าง2ตัว มา 1 ตัว ได้ 5 กับ 8 หน่วยล่างตัวเดียว ได้เลข 0 จับคู่ นะครับ ได้2ชุดนะครับ ได้50 80ผลออก 50นะครับ ก็ เข้าที่50นะครับที่ชุด แรก นะครับ50ที่ชุดแรก2ตัวล่าง สูตรใหม่2ชุดลงจริงให้งวดนี้งวดแรกเด้อย้ำเตือนนะครับ ย้ำสูตรให้ดู5งวดนะครับ2 3 4 5นะครับเข้ามา5งวด งวดที่จะถึงนี้ลงจริงให้เป็นงวดแรก นะครับ ไปดูวิธีคิด ไปดูวิธีทำสูตรครับนี่ครับวิธีคิดนี่ก็คือวิธีทำนะครับ อันนี้10ล่าง อันนี้หน่วยล่าง นะครับ อ่ะมา บวกเป็นตัวเลขเลยนะครับสมาชิกนะ10ล่าง5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก4ก็ได้4 4บวก2 4บวก2ลงท้ายเลข6 6บวก9ลงท้ายเลข5 5บวก1ลงท้ายเลข6 6บวก1ลงท้ายเลข7 7บวก5คงที่ก็ลงท้ายเลข2ครับตำแหน่งแรก10ล่าง2บวกเพิ่มไป3แต้มได้เลข5 10ล่างได้2กับ5ฮะงวดนี้ นะครับ มาดูหลักหน่วยล่างตัวเดียวฮะ บวกเป็นตัวเลขนะครับ8บวก5ลงท้ายเลข3 3บวก5ลงท้ายเลข8 8บวก0ก็ได้8 8บวก0อีกก็ได้8 8บวก9ลงท้ายเลข7 7บวก1นะครับ7บวก1ลงท้ายเลข8 8บวก1ลงท้ายเลข9 9บวก1ลงท้ายเลข0 0บวก2ก็ได้2 2บวก7คงที่ก็ลงท้ายเลข9ครับหน่วยล่างตัวเดียว9ใครชอบ นะครับคิดตามสูตรได้แบบนี้นะครับ10ล่าง2กับ5หน่วยล่าง9ตัวเดียวจับคู่ก็จะได้29กับ52ใครชอบ เลข2ชุดนี้ก็จัดไป อันนี้พูดถึงตามสูตรนะครับไม่รู้มันจะมาหรือเปล่า นะครับคาดเดาตามสูตรแค่นั้นเองนะครับ 10ล่าง2 5หน่วยล่าง9ตัวเดียว ครับ ก็จับคู่ ได้2ชุด นะครับ29 59นะครับ29 59ชอบจัด ขัดผ่านนะครับ ลงจริงให้งวดนี้ เป็นงวดแรก งวดประจำวันที่ 16/8/68 รอลุ้นกันฮะ2ชุดมาไม่มานะ10ล่าง2 5หน่วยล่าง9 2 9 5 9ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆขอบคุณทุกท่านที่ ให้การติดตามนะครับ ขอบคุณครับ